อุ้ย ตื่นเต้นครับว่ามันจะได้อะไรในนี้ครับไม่เคยสุ่มอะไรแบบนี้นะครับ จะดูนะครับว่าเราเนี่ยได้อะไรมาบ้างครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม ดึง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  สวัสดีครับผมบังฟานเอานะครับก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยครับเพราะว่า หยุดทำคลิปมานานมากเลยครับท่านผู้ชม เอานะครับวันนี้นะครับผมก็ จะมา เปิดกล่องสุ่มนะครับที่สั่งมาจาก Shopee นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยสั่งมาจาก Shopee นะครับก็ไม่แพงมากนะครับแค่แต่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยจะฝากลิงก์ร้านนาใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชม เอานะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะครับว่ากล่องสุ่มเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับแต่ว่ากล่อง กล่องกล่อง กล่องสุ่มสุ่มสุ่มกล่องสุ่ม <laughs> กล่องสุ่มนะครับที่กล่องสุ่ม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 
กล่องสุ่ม
<laughs> ที่ผมเนี่ยเป็นกล่องสุ่มไอทีนะครับครับเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยครับผมไปเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ มีดครับ เปิดให้ดูนะครับตอนนี้ยังไม่แกะนะครับผมก็ไม่ทราบเลยครับว่ามันมีอะไรในนี้นะครับยังไม่แกะเลยนะครับ เอานะครับเปิดแกะพร้อมกันครับ อุ้ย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  ตื่นเต้นครับว่ามันจะได้อะไรในนี้ครับ แค่กล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไป หาดูได้นะครับใน Shopee นะครับโอ้ โอ้ ผมตื่นเต้นมากเลยครับว่าไม่เคยไม่เคยสุ่มอะไรแบบนี้นะครับ จะดูนะครับว่าเราเนี่ยได้อะไรมาบ้างครับโอ้อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม อะไรครับโอ้โห ผมคิดว่าผมน่าจะได้อะไรแปลกๆแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวเรามาเปิดกันครับ อันดับแรกครับ ผมได้ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จเอ่อ Android นะครับนี่นะครับโอ้โห ถ้าที่ร้านก็ประมาณ ร้อยกว่าบาทประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับนี่นะครับ ได้สายชาร์จนะครับเราจะเปิดดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่ครับท่านผู้ชม ได้สาย ยู เอส บี ครับของโอ้เป็นของ iPhone ครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ มันเป็นของ Android ครับท่านผู้ชม ดูเลยครับ เป็นของ Android นะ อ่านได้เลยครับหนึ่งอันนะครับ มีแค่สามชิ้นครับท่านผู้ชม โอ้ย ที่สองนะครับ ได้ที่ชาร์จเหมือนกันครับผม โอ้โห ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันคุ้มหรือเปล่าครับเนี่ย ทีนี้ครับท่านผู้ชม ผมได้ที่ชาร์จแบตนะครับ โอ้ ได้ที่ชาร์จอีกแล้วครับ ผมก็ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็สุดท้ายครับ อันนี้ผมผมคิดว่ามันคุ้มครับแต่แน่ๆแต่แน่ๆหูฟังครับ หูฟังครับท่านผู้ชม หูฟังนะครับท่านผู้ชม ผมได้หูฟังครับ เฮ้ย มันก็คุ้มนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองใช้ดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ้าว มันแกะยังไงครับเนี่ย ผมได้หูฟังครับท่านผู้ชม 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 โอ้ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันครับ ผมได้หูฟังครับผม โอ้โห เอาไว้เรียนออนไลน์ครับ อันนี้ที่ชาร์จนะครับท่านผู้ชม ที่ชาร์จเขาให้ อันนี้เสียบคอมนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ชาร์จแบตนะครับ อันนี้หูฟังครับท่านผู้ชม โอ้โห หูฟัง เอ้ย เอ้ย เกือบหักไม่หักนะครับ เป็นหูฟัง เอ่อ บลูทูธหรือเปล่านะ ไม่เป็นหูฟังบลูทูธนะครับ
What? What the fuck?
บลูทูธ บลูทูธ ไม่นะ เออ ไม่ครับ แต่ว่ามันต้องเสียบครับ ดูครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้ว What? What the fuck?
ครับทั้งโอ้โห นะครับท่านผู้ชม มันคุ้มนะ เออ ผมได้นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้น้องสาวผมครับ เอาไว้เรียนออนไลน์ครับ นี่นะครับ มันก็คุ้มนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เพราะมันเป็นของราคาถูกครับ มันก็เลยได้แบบสายชาร์จแบบนี้นะครับ เอาละครับ ถ้าใครสนใจอยากสุ่มกล่องแบบ ไอ ที แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมฝากร้านด้านล่างคลิปนี้นะครับ เอาละครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ช่องบังฟานด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ